มาแล้วครับขบวน 418 กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านหัน 16 นาฬิกา 14 นาทีนะครับเอ้ย 18 นาทีนะครับ ตามเวลาเป๊ะครับผมขบวนนี้วิ่ง 415 418 นี่วิ่งตามเวลาเป๊ะนะครับ ไม่ค่อยจะเสียเวลา ไม่ค่อยมีผู้โดยสารขึ้นนะครับ สถานีบ้านหันบ้านแฮด หนองมะเขืออะไรเงี้ยครับท่าพระอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีคนขึ้นครับ ส่วนมากก็จะมีขึ้น สถานีตามอำเภอนะครับ บ้านไผ่เมืองพลอะไรเงี้ยครับผม ไปแล้วครับขบวน 418